อาม่านะคะวันนี้จะพามาตะลุยโซนอาหารทะเลซีฟู้ดนะคะเราจะซื้อหนึ่งตัวก่อนปลากระพงทอดน้ำปลานี่เปิดเลยเปิดเลย จะมาซื้อร้านคูโบ ปลาทูนึ่งนะคะสูตรแม่กองนี่เขาเผาอยู่ตรงนี้นะคะนี่เผาแบบนี้เลย
นี่นี่นี่ปลาหมึก นี่
นี่ไงคะมาแล้ว รับประกันความสด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราพามาล็อกเป้าที่ตลาดธนบุรีนะแต่วันนี้
อาม่านะคะวันนี้จะพามาตะลุยโซนอาหารทะเลซีฟู้ดนะคะอาม่าอยากกิน
อ๋อในนี้เขามีซีฟู้ดเยอะใช่ไหมม่าที่เราเคยมาถ่ายเน่อะ
ใช่ใช ใช่เลยค่ะ
นี่ม่าอยากจะมากินซีฟู้ดในตลาดสด่ธนบุรีตรงโซนตลาดปลาวาฬใช่ไหมเดี๋ยวอาม่าจะพาเข้าไปดูนะครับว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะแล้ววันนี้อาม่าจะสั่งเมนูอะไร
ใช ใช่ ใช่มีแขกรับเชิญนะคะ
ม่าสั่งเยอะจะกินไม่หมด
เดี๋ยวตามอาม่ามานะว่าอาม่าจะช็อปร้านไหนบ้างนะคะตามมาเลยค่ะ ร้านแรกเลยนะคะนี่ปลากระพงว่ายน้ำอยู่เลยค่ะทอดให้เห็นเห็นเลยเราจะซื้อหนึ่งตัวก่อนปลากระพงทอดน้ำปลา
อ๋อเขาทอดให้ด้วย
จะได้ นี่ไงทอดใหม่ๆแล้วร้อนเลยเราเราเอาแบบร้อยหนึ่งละกันคะ
ปลาทองร้อยน้ำปลาร้อยเดียวเองเหรอม่าโอ้โห
ใช่ ถูกต้องไงว่ายน้ำอยู่ถูกต้อง
ร้อยเดียวแต่ถ้าเราไปกินร้านอาหารไม่ได้นะม่า
ไม่ได้แน่นอนทำไม
ร้านอาหารบางที่สามร้อยนะม่า
ใช่
แปดสิบยังมีเลยม่าดูดิ
ใช่มาซื้อร้านนี้ได้เลยนะคะกมลทิพย์ซีฟู้ดค่ะโอ้มีแล้วมีกุ้งเผาด้วย
กมลทิพย์ซีฟู้ดบริการเผาทอดนึ่งฟรีนะ
นี่นะคะหนึ่งแล้วค่ะปลากระพงทอดน้ำปลาตามนะคะร้านต่อไปปูม้าค่ะอะไรนะ
หมูไซส์ใหญ่
ใช่ใช่ที่ดูกล้ามแล้วโอเคอยู่เนี่ยใหญ่ปูม้านึ่งไซส์ใหญ่ค่ะนี่เปิดโชว์ให้เลย
ลดได้ไหมครับ
เช็ด โอ้ยใจดี
โอ้ลดได้ด้วย
สามร้อยห้าสิบจัดมาค่ะหนึ่งกล่องร้านเดียวจบเลยค่ะดูแล้วสดมากนะคะอาม่าก็เลยซื้อปูม้า แล้วก็ปลากระพงเผาเลยค่ะปลากระพงนะคะน้องเขาบอกไม่ได้เผาที่เตานะคะเผาในโอ่งเลยค่ะโอ่งราชบุรี
โอ้โหว้าว
นี่เปิดเลยเปิดเลย
อ๋อนี่ปลาพงเผาเกลือใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ เอาเป็นเท่าไหร่คะ อันนี้สามร้อยห้าสิบอันนี้ร้อยนึงไม่ได้หรอคะโอ้ได้ก็เป็นเท่าไหร่นะคะ
โอ้โห สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบโอ้โหใจดีมากเลยร้านสมายซอยหกร้านปลาหมึกย่างนะคะ เจ้าหญิงซีฟู้ดค่ะ
เจ๊หญิง
เจ๊หญิงตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เออเจ๊หญิง ตามม่ามานะคะ
อาม่าแค่สองร้านแรกอาม่าซัดไปแล้วอ่ะ
อาม่าได้ปลากระพงทอดน้ำปลาปลากระพงเผาแล้วก็ปูม้านึ่งค่ะ ร้านนี้นะคะก็มีหอยแครงหอยเชลล์นะคะ
หอยแครงตัวใหญ่มากเลยมาก
อ่าทำไม่ไหว
หอยเชลล์ใหญ่มากเลยมาก เฮ้ยมีกุ้งมังกรด้วยมาก
ไม่เอาค่ะกุ้งมังกรค่ะแล้วก็กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่นะคะหอยนางรม
โอ้ย oyster ดูดิตัวใหญ่มากเลยจากสุราษฎร์นะมาก
นะคะ ใช่ใช่ค่ะ
หอยหวาน
ใช่ก็มีไงคะ
เยอะนะเยอะมากเลย
ใช่ค่ะปลาแซลมอนค่ะ ปลาแซลมอน
แซลมอนนอร์เวย์
อ๋อ
โอ้นี่กุ้งนะโอ้
แบบนี้ได้
โหไอปูด้วยมากดูดิ มาเยอะจริงนะมาเนอะมีกั้งด้วยมากดูดิ
กินให้เต็มใช่ค่ะไม่ต้องไปทะเลเลยนะคะตรงนี้ก็ได้แล้วค่ะ
เหรอ โอ้มาเยอะนะของ
ใช่แล้วก็มีนี่ด้วยนะคะแชบ๊วยกุ้งอ่า
นี่เหรอ ร้านเฮงเฮงเนี่ยเหรอมา
ใช่ใช่
กุ้งขาวโอ้โห
กุ้งกุ้งเนี่ย เขาก็สามารถนึ่งให้เราได้เอาให้ครึ่งโลแล้ว
นึ่ง
นึ่งอ่ะอาม่านะคะวันนี้มาซื้อกุ้งขาวค่ะโลละสองร้อยแปดสิบซื้อครึ่งโลนี่เขาจะมีบริการนะคะเขาจะมีแกะเปลือกอาไปค่ะ
ก็มี
กุ้งกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ สุดยอด
โอ้โห โอ้
โอ้โหนี่ตัวเบ้งเลยค่ะตัวเบ้งเลยค่ะแซลมอนเจ้านี้ก็โอเคแต่เจ้านี้จะขายดี
เป็นๆเลยว่ะมาก ออเดออเดอร์ซีฟู้ดนะ
เขาขายหอยนางรมไงคะเอออาหารญี่ปุ่น
มีต้องเยอะเลย โอ้โหอลิส
จะมีร้านเพื่อนอาม่าอยู่ร้านหนึ่ง เขาขายอาหารแห้งแล้วเขาก็ขายปลาทูปลาทูเขาอร่อยมากอยากแนะนำอาม่านะคะเวลามาตลาดอ่ะถ้าอาม่าจะซื้อปลาทูนะคะจะมาซื้อร้านโบ ปลาทูนึ่งนะคะสูตรแม่กองอร่อยติดใจเขาเก่งในการถอดก้าง
เหรอ
นี่ปลาทูมันค่ะตัวละสามห้าปลาเขาจะใหม่นะคะที่
โอ้ อาม่าทำไมเพื่อนเยอะ
อ่าเยอะแยะมากเลยค่ะอลิสด้วยนะคะอลิสก็มาตลาดนะคะทุกคนจะรู้จักอลิสเลยอันนี้ปลาไหลค่ะอย่า
เขากินตอนเขากินเหรอ เฮ้ยเขากินเหรอเขากินเหรอ
อย่ากดค่ะไม่ค่ะเขาเอามาปล่อยค่ะ
อ๋อ
ปล่อยค่ะทำบุญค่ะนี่ปลาหมอค่ะปลาดุกค่ะนี่กินค่ะอันนี้ปลาสลิดนะคะเราจะไปเอากุ้งเผาปลาหมึกให้หลานก่อนนะคะ
ปลาหมอ อ๋อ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 
ร้านเดิมเราสัญญากับเขาตามมามานะคะมาจะกลับมาเอากุ้งเผา
โอเค ปลาหมึกด้วยดิ
เออไซส์นี้ไงเขาลดให้สามร้อยห้าสิบนะน้องลดให้
อ๋อโคตรใหญ่เลยมาก
นี่เขาเผาอยู่ตรงนี้นะคะนี่เผาแบบนี้เลยอาม่าซื้อกุ้งเผาปลาหมึกย่างให้อลิสกินไซส์เล็กจ้ะ
ร้อยเดียวก็พอ
ไซส์ใหญ่จะเป็นเนี่ยไซส์ใหญ่
เพราะกินไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเอาเอาร้อยนึงก่อนแล้วกัน
ไม่ไม่ไม่ โอเคนะคะอาม่าก็ซื้อปลาหมึกย่างร้านเจ๊หญิงนะคะเมื่อกี้อาม่าพูดผิดอาม่าพูดเป็นเจ้าหญิงค่ะดูแล้วก็น่าทานดีนะคะใช้เวลาสิบห้านาทีในการย่างนะคะ
ไปไปไป
อาตามม่ามานะคะได้มันแกะเลย
หน้ามีเคาน์เตอร์ด้วยเลยโอ้อินซีด้วย
อืม
โอ้เยอะนะมากของทะเล
มันเป็นทะเลหมดเลยค่ะตลาดทะเลนะคะคุณขา
อาม่าจะไปเอาอะไร
โอเคเดี๋ยวม่าจะไปเอากุ้งก่อนนะคะ กุ้งเมื่อกี้กุ้งแชบ๊วยอ่ะอาม่าให้เขานึ่งเขาบอกสิบห้านาทีคงจะได้ละตอนนี้สิบห้านาทีครบละ
โอ้โหที่ตลาดนี้มันโคตรทะเลเลยมากนี่เรียกว่ายกมหาสมุทรมาเลยดีกว่าเพราะว่าเยอะมากไม่ต้องไปที่ไหนเลยอ่ะ
ใช่ ตัด ใช่ค่ะ ไม่ต้องไป ทะเลเลย
พูดตรงๆไปทะเลยังไม่เยอะขนาดนี้เลยมาแล้วก็อย่างหนึ่งบางทีไปทะเลก็ยังไม่สดขนาดนี้เยอะจริงๆเสร็จหรือยังเอ่ยเสร็จแล้วนะ
ใช่ใช่ ใช่นั่นดูดี มาเอากุ้งแล้วค่ะ โอเค เมื่อกี้นี่กุ้งเผานี่กุ้งนึ่งค่ะ
โอ้มาวันนี้มาจัดเต็มมาก
แต่เต็มค่ะอยากกินซีฟู้ดออกเจไม่ได้กินซีฟู้ดเลย
โอ้มากินเจออกเจมากเออใช่ใช่ร้านร้านนี้ร้านนี้ที่มันวางอยู่นะ
รู้สึก หอยเชลล์ค่ะ ใช่ใช่ร้านนี้น่ากินมากเลือกไม่เป็น
ว้าว โอ้มาหอยเชลล์ตัวใหญ่มากเลยมาดูดิ
เออ เอาหนึ่งถาดค่ะ เอาหอยเชลล์ค่ะร้อยหกสิบใช่ไหมคะขายหอยหวานขายหอยเชลล์ญี่ปุ่น ขายกั้งนะคะ ขายปูม้านึ่ง มีทุกอย่างเลยค่ะปลาหมึกที่เขาก็มีแมงกะพรุนก็มีนะ อันนี้ของเราทานที่นี่ขอ อันนี้นะคะจีนเขาเรียกปอกฮักบี้ไทยเรียกหอยกระพงจะหายากมาก แต่ตลาดนี้ก็มีนะคะอันนี้ไปผัดกับน้ำพริกเผากระเทียมพริกอร่อยมาก
ขายดีใช่ไหมเออถ้าผัดนะเอาแล้วอร่อย อันนี้จะอร่อย ใช่ใช่แต่ต้องใส่พริกกระเทียมลงไปด้วยมันจะยิ่งอร่อยพริกเผาเออ
อ๋อ ตามมาค่ะถึงเวลาต้อง Review แล้วเดี๋ยวมา Review ให้ดูว่าสดแค่ไหนนะคะ วันนี้อาม่าจะ Review อันแรกเลยครับปลากระพงเผาค่ะ
อ๋อเหรอ
สดนะคะขามาค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดมาก อร่อยมากเลยค่ะ อร่อย ต่อไปนะคะ กุ้งเผา
โอ้โหเนื้อ เนื้อขาวมากมาก
สดอยู่นะคะ
เอ้ยโหสุดยอด
เนื้อขาวมากเลยสุดยอด พูดต่อไปปลากระพงทอดน้ำปลาอลิสมากินกุ้งกับม่าแล้ว สดมากสุดยอดเลยค่ะ เยี่ยม อันนี้เป็นกุ้งแชบ๊วยที่เมื่อกี้ม่าไปสั่งอ่ะ ที่เป็นแบบนึ่งครึ่งโลร้อยสี่สิบบาท
มาบอกนะว่าราคาเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่แพงมากนะคนเลยมากินเยอะนะครับอย่างกุ้งกุ้งที่เป็นกุ้งนึ่งเนี่ยร้อยสี่สิบบาทเองก็ถือว่าถูกนะแล้วก็กระพงทอดน้ำปลาหนึ่งร้อยบาทกระพงย่างเกลือหนึ่งร้อยบาทโหราคาอย่างนี้หาที่ไหนไม่มีนะ
ใช่ มากินนะ ให้โก เมื่อกี้มากินกุ้งชาบวยอ่ะกุ้งขาวอร่อยมาก วันนี้นะคะพาอาม่าจ๋าพ้อยมาแล้วก็กงมาสังสรรค์กินซีฟู้ด
ม่าเป็นไงอาม่าอร่อยไหมม่า
อร่อยไหม
อร่อยไหม อร่อยไหมม่า
อร่อยมากเลย
อร่อยนะอาม่าเป็นไงอาม่าชอบหัวกุ้งเป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
นะดีนะดีนะเออกงกงเป็นไงกง
ไม่เป็นไรแล้วแกนอากง
เนื้อไม่เละด้วยนะไม่ยุ่ยนะเนื้อ
โอ้เนื้อดีมากไม่ยุ่ยเลย
เนื้อสด
ไม่ต้องไปถึงบางตะบูนเลยนะคะ ตลาดธนบุรีเลยค่ะ พูด อร่อยมาก อร่อยมาก สะใจ
เดี๋ยวเราจะเดินไปเอาปลาหมึกย่างกับหอยเชลล์ย่างนะครับเมื่อกี้เดินไปเขาบอกว่าต้องเอาบัตรด้วยเขาจะมีบัตรอย่างนี้ให้นะครับถ้าไม่เอาบัตรเขาก็ไม่ให้นะได้แล้วนะครับอันนี้เป็นปลาหมึกย่างนะครับเดี๋ยวเราจะมาเอาร้านนี้นะเซเว่นซีมาเอาหอยเชลล์ครับ
นี่นี่ได้นะเบอร์อะไรคะ
เบอร์ศูนย์ห้าครับผมนี่ได้แล้วนี่นี่นี่ปลาหมึกเป็นไงขาวไหม ว้าวมาเดี๋ยวลองดูรีบบอกปลาหมึกอลิส
โอเคเราไม่กินแล้ว
อันเดียวครับ
อร่อยสดมากแล้วก็ย่างเป็นด้วยผิวน่อมจะแบบกรอบๆหน่อยแล้วข้างในอ่ะมันนุ่มๆด้วยเขาย่างแบบไม่แข็งมากเนื้อดีนะผ่านนี่หอยเชลล์ เป็นไงเป็นไงอ่ะมานี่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 
ตลาดนี้ขายดีทั้งวัน
นี่ ยอดนี่
เออยืนดีกว่า
อืมหอมเนยอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้คิดเนยอร่อยมากหอมเนยสดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังจะไปตามหาแซลมอนซาซิมินะอยากจะซื้อไม่เกินสามร้อยจะมีหรือเปล่า อ๋อนั่นไงนั่นไง ไปดูก่อนนะ
นั่นป่ะนั่นป่ะ
เอ้ยถามราคาร้านนี้ก่อนร้านนี้คือร้านแซลมอนแคทค่ะ
ใช่ร้านนี้ป่ะล่ะ
เหลือแค่นี้แล้วใช่อยากซื้อร้านนี้มาถามราคาก่อนสั่งแล่เป็นซาซิมิกินได้เลยได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวนะอุ้ยสั่งไงนะนี่นะคะเขาจะมีแบบแพ็คเป็นกล่องแล้วเขียนราคาวันนี้เราจะมากินแบบซาซิมิเอาแซลมอนท่อนกลางหั่นเป็นซาซิมิขอแซลมอนท่อนกลางประมาณสองร้อยห้าสิบบาทแล้วแล่เป็นซาซิมิให้หน่อยนี่นะคะเราบอกเขาได้ ว่าเราเอาส่วนไหนราคาประมาณเท่าไหร่นี่ไงคะมาแล้วรับประกันความสด
ยอด
นี่
สั่งได้ด้วยเนอะร้านนี้
ได้ค่ะ เราเอาท่อนกลางจะเป็นท่อนที่ มันจะต่อจากท้องอ่ะ
สดเลยนะร้าน
เขาจะเลาะก้างออกเขาจะแยกส่วนหางไว้โอ้ my god เขาจะต้องเอาไปชั่งน้ำหนักก่อน มาดูว่าราคาเท่าไหร่เงินจะพอหรือเปล่า
สองห้าสอง
โอเคนี่ชิ้นใหญ่นะถ้าที่อื่นหลายร้อยจ้ะนี่สองร้อยห้าสิบสองบาท ร้านนี้แซลมอนนอร์เวย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกค้าเยอะมากร้านนี้เจ้าของร้านมาคุมเองเลยนะคะรับรองคุณภาพแล้วเขาก็มีขายเป็นดองซีอิ๊วด้วยกุ้งดองซีอิ๊วแปดสิบแซลมอนดองซีอิ๊วร้อยห้าสิบเขามีขายแยกเป็นคีบท้องกับหัวปลาด้วยนะแซลมอนที่ร้านขีดเท่าไหร่นะคะ
อ๋อ ขีดละเก้าสิบบาท
นี่เป็นไง พี่เจ้าของร้านบอกว่าขีดละเก้าสิบบาทนะความสดกับราคาบอกเลยว่าโคตรคุ้ม
สุดยอด
มาแล้วค่ะเขาหั่นให้เราแล้วมีวาซาบิแล้วก็ซอสแล้วก็มีซีฟู้ดให้ครบเลยนะคะเดี๋ยวตามไปชิมกันเลยจ้ะแต่แดนโหมาแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างดิ
ใจค่ะวันนี้ได้กินสักที
นอร์เวย์จริงๆนะ
เอ๊ สองร้อยห้าสิบสองบาท เราบอกราคาเขาเลย เอาสักสองร้อยห้าสิบพอ
เขาให้มาด้วยใช่ไหมโชยุอะไร
ใช่เขาให้มาเลย มีเพิ่งหั่นจากตัวแซลมอนเลย เนี่ยกินให้หมดนะวันนี้ไม่เอากลับ อืม อืม เนื้อแซลมอนของเขาค่ะ นุ่มเด้ง แล้วก็มีรสชาติหวานแบบสดไม่มีกลิ่นคาวเลย
ว่าละ
หนากำลังดีนะคะ
อันนี้คืออะไรน่าจะท้องเนอะ
เป็นตรงนี้เป็นท่อนกลางเกือบท้องมันเลยมีมันติดมาด้วย
อ่าอ่าใช่นี่มีมัน
หรือใครชอบท้องบอกเขาเลยนะ เอาท้อง นี่มันจะมันนิดนึง ส่วนตรงเนี้ยคนชอบมันๆต้องชอบมาก ละลายในปากไปเลยนี่นะคะแซลมอนนอร์เวย์ตัวใหญ่แล้วก็สดลายเขาจะละเอียดสีจะสวยแบบนี้ กินแบบไม่จิ้ม ลองดูความสดของมันไงไม่จิ้มดูเราถึงจะรู้รสชาติจริงๆของปลาปลาที่มันสดมันเป็นยังไงต้องลองมากินที่ตลาดนี้กินฟรีเที่ยวฟรีมีใคร มาเรียกตัวได้นะคะ
อาหารนะคะ
ที่เมื่อกี้สั่งมา
ที่เมื่อกี้สั่งมาเรียบเลยค่ะไม่เหลือสักอย่างสุดจริงๆสะใจอาม่ามาก
เป็นไงบ้างอาม่าวันนี้สาแก่ใจอาม่าหรือยัง
โห สาแก่ใจมากสะใจมากเลยค่ะ
เต็มที่นะ
เต็มที่เลยกุ้งเผาถูกมากถูกมากผ่านมาทางนี้นะคะแวะมาได้เลยค่ะ
ราคาที่
อาม่า confirm ยกมหาสมุทรทะเลมาไว้ในนี้หมดเลยนะคะ
มาเลยมาก เออเรียกว่าเป็น
ใช
แหล่งของคนรักซีฟู้ดนะก็ว่าได้นะ
่ ใช่ใช่ค่ะเผาปิ้งย่างนึ่งให้หมดเลยค่ะ
โอ้สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ
ต้อง นั่นเลย อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Alice Lock Pao ด้วยนะคะขอบคุณมาก
ครั้งหน้าเราจะพาไป
ที่ไหนเดี๋ยวติดตามนะคะ
อีกนะ
Alice Lock Pao ได้เลยค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย